การบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม หนูก็ได้ร่วมแจกข้าวสารอาหารแห้ง และมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 ค่ะ กับจังหวัดฉะเชิงเทราและวัดอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และนอกจากนี้หนูยังได้นำความสามารถพิเศษของตนเอง ไปร่วมร้องเพลงเปิดหมวกหาเงินสร้างโรงพยาบาลวัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทราและร่วมร้องเพลงหาเงินบริจาคให้กับสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งภาคอีสานและภาคใต้ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ หนูขอเท้าความถึงพี่หนึ่งแน่นอุดรนิดนึงนะคะ คือพี่หนึ่งแน่นอุดรเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนวัดราชบำรุงค่ะ และเป็นตัวแทนของชมรมนาฏศิลป์ค่ะ แต่พอพี่เขาขึ้นอยู่ในระดับมัธยม พี่เขาก็ประสบปัญหาในเรื่องขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ หนูจึงไปร้องเพลงเปิดหมวกและรวบรวมเงินที่ได้มาจากการบริจาคของ FC นำมาเป็นค่าเทอมให้กับพี่เชียร์ค่ะ หรือว่าพี่หนึ่งแน่นอุดรค่ะ และหนูยังมีจิตสาธารณะโดยสร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียนและชุมชนอยู่เสมอค่ะ ก็ไปช่วยทำความสะอาดและช่วยเก็บขยะ และก็จะมีช่วยซ่อมแซมสะพานข้ามคลองบริเวณวัดราชบำรุงกับทางชุมชนค่ะ และรางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลแชมป์ไมค์ทองคำเด็กซีซั่น 5 ค่ะ หนูก็ได้เข้าไปประกวดในรายการไมค์ทองคำเด็ก 2 ครั้งด้วยกันค่ะ ในครั้งแรกก็จะไปในซีซั่น 2 ค่ะ แต่หนูไม่ผ่านเข้ารอบ แต่ว่าได้คำติชมของท่านคณะกรรมการมาค่ะ และในระหว่างนั้นนะคะ ก็มีอาจารย์นิรันดร์ที่เป็นคนแต่งเพลงให้กับพี่ไมค์ป่วนเมือง เห็นความสามารถของหนูจึงติดต่อมาทางโรงเรียนและแต่งเพลงให้หนูค่ะ แล้วก็ในตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่หนูมีบทเพลงเป็นของตัวเองค่ะ และหนูก็ได้นำคำติชมของท่านคณะกรรมการ มาพัฒนาและปรับปรุงตนเอง และเข้าไปประกวดอีกรอบในซีซั่น 5 ค่ะ และก็ผลที่ได้ก็คือหนูได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ โอ้โห นี่หรือบางกอกฮิตกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา ขอบคุณค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นความภาคภูมิใจของหนู และเป็นกำลังใจที่ทำให้หนูพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ